สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ เมนูครับ ครกสากเรียบร้อย ผักชี นี่ครับ ต้มข่าไก่ครับ ซุปเปอร์ตีนไก่ครับผม นี่ครับ กินข่าตะไคร้ครับ แซ่บเหมือนกันครับ สวัสดีครับพี่น้องไปครับมื้อนี้โอ้ยไปขายของมาครับน้องครับ ตำบักหุ่งครับเอ้ยครับ แกงเขียวหวานครับ ที่เด็ดครับนี่ครับ ซุปเปอร์ตีนไก่ไปเปื่อยครับมามามาครับมาสุดแซ่บเหมือนกันครับ มื้อนี้ขออนุญาตใส่ ปุ่นครับ เสือปุ่นมา กินกับน้องครับ ขายของครับมา เนี่ย อู้ยนี่ครับ
นี่ตำกินเอง
ตำกินเอง มาครับมา คุยกัน เขียวหวาน บ้าน อร่อยไหมออสได้ไหม
แซ่บอีหลี
อืม อืม ครับ ครับครับ เขียวหวานครับ เบอร์นะครับเขียวหวาน อืม ครับ อืม กินไก่เปรี้ยว ตำหุ่งแซ่บขนาดครับ อืม โอ้ครับรายการครับ ไม่ครับโอเคไหม
โอเค
ได้อยู่นะ อืม อืม ครับ อันนี้มันจะออกหวานออกหวานนิดนึงครับ ต้มไม่เปื่อยครับ ซื้อมาโล โลเครื่องครับร้อยกว่าบาท ซื้อมาโลเครื่อง ขาไก่ ถ้ามาต้มน้ำถิ่มครับ ต้มน้ำถิ่มออกมันสิบ่ข้าวครับ เอาฟอกเกลือฟอกหยัง เห็ด ย่างดีครับผม คุยเลย ครับครับครับ วิโอ อืม เปื่อยดีนะ
อืมใส่กระดูกนี่
จานหนึ่ง อืม กินไก่เปื่อยๆวะ อืม แซ่บแซ่บ
ลองชิมเบิ่งเลย
อืม
เห็ดปวกเห็ดปวก
โอ้ตำหุ่งในการครับ
ลองชิม เห็ดโคนอ่ะเห็ดโคนแห้ง
อืมเห็นคนแห้งเหรอ
อืม
อืม
เห็ดที่ ไอ้รากมันยาวๆอ่ะเขาเอิ้นหยังออกตาม
อืมอืม
จอมปลวกอ่ะ ลองชิมเปลือกนะ เคยกินบอก
อืม อร่อย
ส่งมาจากบ้านนู้นนั่นเนี่ย
อืมอร่อยว่ะครับ ครับ
เขานึ่งนึ่งแล้วก็ตากแห้ง
โอ้ครับแซ่บครับแซ่บ อืมคุยเลย เนี่ย แต่นี่แหละครับผม เป็นเมนูบ้านๆครับ ต้มขาไก่ต้มซุปเปอร์ตีนไก่ครับตำหุ่ง แกงเขียวหวานครับข้าวปุ้นกินกับน้องครับขายของกันมา กับว่ามีอะไรก็ฝากติดตามกันเลยก็แชร์กด subscribe ครับทางเพจแล้วก็ YouTube ความผ่านไหนบ่ถือบุคคลขอขอไปครับคลิปนี้ขอจบเช่นก่อนสวัสดีครับ
เนี่ย นะ
อ่า